กับความอบอุ่นนะฮะ ความมิตรภาพพวกเราเดินทางมาหลายปีนะครับสำหรับวงกรท่าแขนะครับ เย็นนี้ว่างไหมอยากนั้นไปกิน ข้าวเย็นสักมื้อ ร้านเดิมที่เราเคยนั่ง วันนั้น เธอสั่งแกงส้มกับปลาหัวโมงฉันสั่งปลาเค็มไม่เธอกัน เธอบอกกับฉันนี่แหละ คงโปรดเธอ แกงส้มหอมหอมความรังหวานหวานบังเกิดที่ตรงนั้น เราสบตากันท่ามกลางความถูกใจ มือเธอโดนฉันล่วงเกินเธอเองยินยอมแบบรู้ใจ ยังจำได้ไหมอยากนั้นเธอไปหรือฟื้น Yeah เพื่อกลิ่นแกงส้มอาจทำให้เธอ กลับใจ เพื่อปลาหัวโมงอาจทำให้เธอสำนึกผิด เพื่อก้างปลาเค็มมันทิ่มคอให้หยุดคิด เพื่อสิ่งรอบรอบช่วยสากิดให้เธอกลับใจ ขอบคุณมากมายสำหรับวันนี้นะผมอย่าลืมนะติดต่อคอนเสิร์ตวงกรท่าแคได้ที่บริษัทกรีนไลท์นะฮะอ่ะเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้านะครับพี่อัดท่าหลานะครับในนามบริษัทกรีนไลท์ด้วยนะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมเจอกันที่ครัวทักษิณตะวันนาแล้วก็วันที่สิบหกนะครับเจอกันที่ท่าศาลาร้านจันฉายแล้วก็สิบเจ็ดนะฮะเจอกันที่จักรสุวรรณพัทลุงนะครับ แกงส้มหอมหอมความรักหวานหวานบังเกิดที่ตรงนั้น เราสบตากันท่ามกลางความถูกใจ มือเธอโดนฉันล่วงเกินเธอเองยินยอมแบบรู้ใจ ยังจำได้ไหมอยากนั้นเธอไปหรือฟื้น Yeah เพื่อกลิ่นแกงส้มอาจทำให้เธอ กลับใจ เพื่อปลาหัวโมงอาจทำให้เธอสำนึกผิด เพื่อก้างปลาเค็มมันทิ่มคอให้หยุดคิด เพื่อสิ่งรอบรอบช่วยสากิดให้เธอกลับใจ เพื่อกลิ่นแกงส้มอาจทำให้เธอ กลับใจ เพื่อปลาหัวโมงอาจทำให้เธอสำนึกผิด เพื่อก้างปลาเค็มมันทิ่มคอให้หยุดคิด เพื่อสิ่งรอบรอบช่วยสากิดให้เธอกลับใจ เพื่อสิ่งรอบรอบช่วยสากิดให้เธอกลับมา ขอบคุณมากมายครับผมขอบคุณคนสาดแสงดาวขอบคุณนะฮะขอบคุณ ทุกๆกำลังใจด้วยสำหรับกวงกอตะแครับลายเป็นแค่นี้สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ